หนังสือเธอสองคนหายไปไหน
ไม่ได้เอามาครับครู
ของผมอยู่ที่บ้านครับก็เลยไม่รู้จะเอาขึ้นมายังไงครับครู
กฎที่ครูเพ็ญศรี ตั้งขึ้นมาเองนั่นคือทำโทษพลทหาร
ครับผม
สองคนนี้นายดะและนายอาร์ตไม่เอาหนังสือมา กรุณาทำโทษตามความพึงพอใจปฏิบัติ
ครับผม
จำคำนี้ไว้อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักแค่มีคนใหม่เท่านั้นเอง อ้าว นักเรียนทุกคนครับทำความเคารพครูเพ็ญศรีครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
ทำไมครับครู
มันร้อนอบอ้าวยังไม่รู้อ่ะไม่เปิดพัดลมมาลูก
พัดลมเสียครับ
ทำไมไม่โทรบอกพัดลม
พัดลมลาบวชอะครู
เดี๋ยวครูแก้ปัญหาเองไม่มีอะไรที่เพ็ญศรีทำไม่ได้ ฮัลโหล ยุใส
เอา
เดี๋ยว บอกไทเดอร์เด็กหน่อยหลายโอเค อยู่ไหนอ่ะอ๋อฉันอยู่โรงเรียนฉันสอนนักเรียนอยู่
โอ
เข้าใจอันนี้เข้าใจละ
้มีเปลี่ยนภาษาด้วย
พัดลมพังน่ะมาซ่อมให้หน่อยสิคุณไม่ว่างเหรอ ส่งเด็กมาส่งเด็กมา6/3
6/3ครับครู
ซ้ำนี่เด้อ แค่นี้นะ
ไอตอนสุดท้ายแปลว่าอะไรครับครู
ซ้ำนี่เด้อก็คือแบบ
ซัมนี่เดียวแปลว่า
เท่านี้นะ
อ๋อ
วันนี้ครูจะสอนเรื่อง
เฮ้ย
ครู
ผัวครูเป็นนายพล อะไรก็ตามที่อยู่ในโรงเรียนถ้าขาดตกบกพร่องก็จะส่งพลทหารมาช่วยเหลือพัดลมพังพลทหารหนึ่งคนซ่อมปฏิบัติ
โอ
เฮ้ย้
ย
เมื่อกี้จะตะเบ๊ะหรือตบหัวตัวเองวะจะซ่อมหรือมันจะทำพังวะเนี่ย
เวอร์
ก็แก่ง
พลทหาร ตอนนี้คอมพังซ่อมคอมด้วยปฏิบัติ ท่านรองเพ็ญศรีรับสายท่านผอ.โทรมามีอะไรหรือเปล่าคะท่อน้ำแตกอะคะ ท่อน้ำใหญ่ใช่ไหมคะโอ๊ยตอนนี้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ตอนนี้ท่อน้ำโรงเรียนแตกให้พลทหารหนึ่งท่านไปดูลาดราวพร้อมซ่อมแซมแก้ไขปฏิบัติ
ครับผม
นักเรียนเปิดมาหน้า41ค่ะ
มันซ่อมพัดลมมันทุบผนังทำไมวะ
นี่ มัวแต่สนใจเรื่องคนอื่นหนังสือเธอสองคนหายไปไหน
ไม่ได้เอามาครับครู
ของผมอยู่ที่บ้านครับก็เลยไม่รู้จะเอาขึ้นมายังไงครับครู
กฎที่ครูเพ็ญศรี ตั้งขึ้นมาเองนั่นคือทำโทษพลทหาร
ครับผม
สองคนนี้นายดะและนายอาร์ตไม่เอาหนังสือมา กรุณาทำโทษตามความพึงพอใจปฏิบัติ
ครับผม
ไม่เตะครูก็อักเลือดเหรอวะ
ลุกขึ้นปฏิบัติ
ครับครับ
ปั่นจิ้งหรีด20 ครั้ง เร็วเร็ว
ยังไงวะ
หมุนไป ดี ดีหมุนไป เร็ว
เร็วเร็ว
โอ้ครูครับแถวนี้มันท่อแตกแล้วมาครับครู
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า